เนี่ยนะครับ เราใส่ไปเลย เนี่ย เป็นฟอง ถ้าเราใส่ในน้ำนะครับ น้ำจะแตกตัวนะครับ อนุภาคน้ำจะ รวมตัวกับสสารได้ดีนะครับ และมีสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นมานะครับ RD 251ทำให้น้ำมีชีวิตดินมีชีวิตนะครับ มีป่าขึ้นมานะครับเต็มไปหมดเลยนะครับ เราไม่ได้ให้อาหารนะครับ เราให้ RD 251เพื่อเป็นการสร้างอาหารในน้ำ RD 251สามารถตรวจ เองได้นะครับว่า ทำงานวิเศษมากน้อยเพียงใด เพียงแต่ท่านเตรียมน้ำไว้2ขวด นะครับใส่ RD 251สักซีซีหนึ่ง2ซีซีนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้นะครับ ประมาณ24ชั่วโมง ขึ้นไปนะครับ ท่านก็จะเห็นว่าเม็ดน้ำแตกละเอียดเป็นแพรไหมนะครับ เม็ดน้ำแตกละเอียด ทำให้ เราทราบว่า น้ำมีการ ลอยขึ้นไปนะครับ เป็นความชื้นสัมผัสนะครับเป็นไอน้ำขนาดเล็ก ส่วน เม็ดที่ไม่ได้ใส่นะครับ น้ำก็จะเป็น เม็ดใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นน้ำปกติ ไม่ระเหยนะครับ แต่ถ้าใส่ RD 251ทำให้น้ำระเหยนิดนึงนะครับ เป็นการลอยตัว ช่วยนะครับ เพิ่มความชื้นสัมผัสในสวนนะครับ RD 251ใส่ ลงไปนะครับ ทำให้น้ำมีชีวิต ดินมีชีวิตนะครับ อันนี้ก็ปั้น รูป พญานาค นะครับพ่อพญานาคเป็น โลโก้นะครับสังเกตดู โลโก้จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เราก็มีการปั้น โลโก้ขึ้นมานะครับ เป็น สิ่งที่เราชอบนะครับ สิ่งที่เรา เคารพนะครับ ในธรรมชาตินะครับพญานาคนะครับ ถือว่าเป็น พาหะของ พระพิรุณนะครับ พระพิรุณทรงนาคนะครับพระพิรุณก็คือฝนนะครับ เป็น ลักษณะของการให้ ความชุ่มชื้นนะครับเกษตรส่วนใหญ่ก็จะเป็น มีลักษณะนี้นะครับเป็นสัญลักษณ์ ชาวเกษตรด้วยกัน จะทราบดีว่าลูกพระพิรุณก็มีความเคารพนะครับ ต่อสถาบันนะครับมี เป็นศูนย์รวมใจนะครับ นี่นะครับ ต้นทุเรียนที่เราปลูกไว้1 ปีนะครับ โดยเรา นำพันธุ์มาจากชุมพร พันธุ์ต้นเล็กนะครับ เราใช้คนที่ไม่เคยปลูก มาปลูกนะครับ เลย ต้องมีการซ่อมนะครับ ธรรมดานะครับ สร้างสวนต้องมีการซ่อมนะครับ นี่นะครับ วิธีหยอดนะครับ ได้ผลเพียงใดก็ ท่านก็เห็นนะครับ เห็น ในเฟรมกล้องนะครับ เห็นด้วยตาเลยนะครับ เราจะไม่ เขาเรียกว่า ไม่ นั่งพูดนะครับ เราจะพาท่านชมนะครับ สถานที่นี้ก็ร่มรื่นนะครับ มีต้นไม้ เป็นร่มเงานะครับ เราปลูกมะพร้าวน้ำหอมไว้นะครับ ยังไม่ได้ต่อระบบน้ำให้เลยนะครับ